ถ้าคนดังใน TikTok ล้างจานด้วยซันไลต์สูตรใหม่กลิ่นยูซุจะเป็นยังไง ไปดู หูยทุกคน และตอนนี้ครับผมก็มีสปอนเซอร์ในวงการบันเทิงแล้วนะครับ นี่ครับซันไลต์สูตรใหม่กลิ่นยูซุ หูยกลิ่นก็หอมมากทุกคน หอมมากทุกคนขจัดคราบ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 นะครับ ได้สะอาดหมดจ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 ดนะครับ นี่ก็หยดลงไปเลยนะครับ ทุกคน แล้วก็ขัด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 นะครับ แบบนี้นะครับ หูยแค่นี้ก็สะอาดหมดจดแล้วครับ แล้วก็สะอาดหล่อเหมือนผมเลยครับ มีติดบ้านเอาไว้นะครับ ทุกคนแล้วก็มีผมเอาไว้ในใจด้วยนะครับ หล่อเท่ all the time ครับ handsome all the time ครับ นี่คือซันไลต์สูตรใหม่จ้ะพี่จ๋า ตัวนี้เขาบอกว่าหอมสดชื่นกลิ่นยูสุครบจบ แม้ทิ้งไว้นาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะบ้า กลิ่นเขาหอมมาก ขจัดคราบหมดจดเลยพี่จ๋า น้ำยาล้างจานกลิ่นใหม่ ที่ต้องมีติดบ้านเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนสามโมงยี่ห้ามาแนะนำน้ำยาล้างจานสูตรใหม่จากซันไลต์กลิ่นยูซุจัดไปน้องชายสี่โมงสามห้าใครกินอะไรวะเนี่ย พี่ชายนายแจ้วห้าโมงสิบนาที ตัดซองซันไลต์กลิ่นยูซุหืมกลิ่นโคตรหอมเลยน้องชายสองทุ่มยี่สามเริ่มล้างถ้วยแรก จัดไปน้องชายสองทุ่มสามสิบล้างจานเสร็จแล้วข้าวเกลี้ยงสะอาดหอมมาก ต้องมีติดบ้านนะครับน้องชาย จัดไปพี่ชายในแจ้ว